กล้องมา กล้อง speed action
แว่นตาดำๆก่อนวุฒิม.3จบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อ ลำบาก ออกเดินตามฝันหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก ให้ชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ จังทำเก็บทุนม.3ยังนำเสียงใจที่มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังฮ้านเหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ้อกับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจต้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้ามันดานพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ พระพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ต้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำจนว่าลังเทื่อมี FC นำเขา กราบลงทางลงฟ้า ใจเตี้ยลางสาว หอบฝัน มาลัง
ค้างไว้ อุ๋งอิ๋งโบกมือซ้ายหน่อย พอแล้วอุ๋งอิ๋ง โอเคคัท ทุกคน reset เลยแดนเซอร์ทุกคน กลับคืนอีก take หนึ่ง
ข้างล่างใช่ไหมคะผู้กำกับ
reset กลับคืนที่เดิมก่อน เดี๋ยวเราจะมาเล่นเหมือนเดิมอีก take หนึ่ง
แบบนี้อีกรอบหนึ่ง
ดังค่ะ
ว้า เหมือนปกติที่เราเคยทำกัน เดี๋ยวเตรียมตังค์ให้น้อง
เอาไปเคลียร์ไว้ครับพี่ ด่วนด่วน
มีตังค์ไหมล่ะ เตรียมตังค์ให้น้องหน่อย ไหน นี่
จับมืออย่างเดียว
เอาเมื่อกี้ก็ไหนว่าให้
จับมือ
จับมือได้แต่มาลัยยางเดียวของ
ไอ้หมูเขาอยู่ใส่
บอกแต่ว่าให้
ได้ตามปกติ
บอกให้เงินน่ะให้ตังค์น่ะให้ได้
ก็ให้ได้แต่มือถึงมาลัยที่คล้องคอเนี่ยเขาเอาไว้ก่อน
ดังนั้นเตรียมให้ตังค์น้องหน่อย ให้ตังค์น้องได้ให้ตังค์น้องได้ โจ๊กนี่มี บ่แม่นมีรายได้หลายหรอบ่ให้น้องนี้
ยองบอกมันยังเสีย
เท่าไหร่แล้ว30,000 50,000ไทยสุรินทร์
โอ้ยยังจะสองกว่า อีกนานอยู่
แจก ได้ยอดจะฟัง
<laughs>